สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้ยินเสียงไหม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบเอ็ด วันนี้ไม่ได้วิ่งครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้วิ่งมีเสียงไหม
เสียงสุด
ฮะ
เปิดเสียงสุดไม่ได้ยิน
เปิดเสียงหน่อยนะครับ เปิดเสียงตัวไหนอ่ะ ใส่ไมค์แล้วนะเนี่ยได้ยินไหม อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวทดลองไมค์กันนะครับ ทดลองไมค์กัน ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ มันต้องเปิดตัวไหนอีก ว่า ซื้อของ iPhone มา กลายเป็นไอ้นี่แล้วเนี่ย กลายเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย ของ Android หรือเปล่า กลายเป็น Android หรือเปล่า วันนี้ไม่ได้วิ่งนะครับวันนี้
ทำไมไม่ได้ยินสักอย่าง เสียงเริ่มมาแล้ว
วันนี้ไม่ได้ได้ไม่ได้วิ่งนะครับได้ยินไหม วันนี้ไม่ได้วิ่งครับวันนี้ วันนี้ฝนตกครับ เลยไม่ได้วิ่ง ไม่ได้ยินเสียงไหม
มาแล้ว
โอเคเสียงมาแล้ว ก็จะมากายบริหารอย่างเดียวนะครับ เสียดายครับฝนตก ไม่ได้วิ่ง เหงื่อเลยยังไม่ออก กายบริหารอย่างเดียวครับวันนี้ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ อ๋อ ยืดเส้นยืดสายหน่อยเลยตึงท้องเลย ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กิ้งครับกิ้ง กิ้งสักสิบครั้ง สิบครั้งนี้ก็หอบแล้วครับลูกกิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ เหงื่อออกนะครับ เหงื่อ เหงื่ออยู่เป็นเม็ดเลย น้ำออก สิบครั้งครับ
ต่อไปก็ ของอันนี้สักหน่อยครับ บริหารกล้ามเนื้อหัวใจหน่อย ต้องใส่ไมค์ครับเลยต้องใส่เสื้อตอนแรกอยากจะถอดเสื้อ ไม่รู้จะเอาไมค์ไว้ตรงไหน หนีบหูไว้ก็กระไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวใช้นี้เอาละ เจ็ดแปดเก้า สิบสอง โอ้ยเพื่อนควร เพื่อนควรเข้าวันแรกแล้วดีครับเพื่อนควร เพื่อนควรคนคนเก่งของห้อง เพื่อนควรมาทักทายครับวันนี้ เพื่อนควรมาทักทาย อยากออกกำลังกายเพื่อนควรเห็น ลดพุงซะหน่อยมีพุง เพื่อนควรนี่ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนม.ปลายครับ เรียนเก่ง ทุกวันนี้หัวยังใบอยู่ เป็นนายช่างใหญ่นายช่างรับเหมาแล้ว มาถูกสายครับเรียนมาแล้วถูกสายทำงานถูกสาย ผมก็ไม่ถูกสายเท่าไหร่ เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บริหารกล้ามเนื้อหัวใจครับ เป็นโรคหัวใจก็ต้องบริหารหน่อยให้ หัวใจมันนี่ สูบฉีดกล้ามเนื้อสูบฉีดร่างกายเลือดสูบฉีดเลือด ให้เลือดมันสูบฉีด กินของหวานของมันเยอะเกินนะครับ ชอบของหวานของมันโดยเฉพาะของหวาน ของหวานนี่ชอบเลยของหวาน พอกินของหวานแล้วก็ ติดเลยทีเนี้ย ขออนุญาตใส่แว่นสายตายาว แปดนาที ทานข้าวด้วยกันครับ ไข่ต้มเหมือนเดิม ลาบหมู หลน หลนปูครับปูปูหลน แล้วก็ผักครับ ผมได้ปูหลนนี่ครับ ปูหลนกัน ต้มจืดนะครับต้มจืด เต้าหู้ หรือเต้าหู้ ลาบหมูครับลาบหมู ไข่ต้ม ปูหลน ปูหลนมีกะทิครับปูหลน สามนาทีเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
โอ้ย
อาจจะอีกสี่ห้าวิ สี่วิ
ฮะ
น่าจะสองนาทีกว่า
ถึงหรือยัง
น่าจะสามเลยมั้ง สามละ
ก็ไว้เจอกันวันหลังนะครับ ทำข้าวกัน